สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอรนิตนามพิชัย หรือคุณครูพลอยค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 3 ห้อง Sunflower ค่ะ วันนี้คุณครูพลอยมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย นิทานเรื่องนี้จะสนุกแค่ไหน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง หนูน้อยยิ้มสวย เด็กๆเห็นจากหน้าปกของนิทานไหมคะ หนูน้อยคนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย ยิ้มสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าทำไมน้องคนนี้เขาถึงยิ้มสวยจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง จะมีการประกวดหนูน้อยยิ้มสวยขึ้น ป้ายติดประกาศหน้าหมู่บ้าน ประกวดหนูน้อยยิ้มสวย รับสมัครเด็กอายุ 4-7 ขวบ เข้าประกวดหนูน้อยยิ้มสวย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ว้าว แปลว่าน้องๆอนุบาล 3 ของเราสามารถประกวดหนูน้อยยิ้มสวยกับเขาได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สามารถประกวดได้ เพราะว่าเด็กๆของเรากำลังอายุอยู่ที่ 5-6 ขวบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ เขาจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆในหมู่บ้านต่างตื่นเต้นและตั้งใจที่จะเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ รวมทั้งหนูนิด คนเสื้อสีส้มนี้นะคะ ชื่อว่าหนูนิด หนูน้อย หนูน้อย หนูไก่ และก็หนูแจ๋ว น้องทั้งสี่คนนี้รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่จะได้เข้าประกวดในครั้งนี้มาก หนูนิด หนูแจ๋ว หนูหน่อย และหนูไก่ ทุกคนต่างฝึกยิ้มที่หน้ากระจกทุกวัน แต่น้องทั้งสี่คนนี้ ทุกคนชอบกินขนมหวานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญน้องๆก็ไม่ชอบแปรงฟันอีกด้วย ว้า จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องทั้งสี่คนนะ ซึ่งต่างจากน้องคนนี้ค่ะ ชื่อว่า หนูแก้ว หนูแก้วฝึกยิ้มที่หน้ากระจกทุกวัน แถมหนูแก้วก็แปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอน กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเสมอ เมื่อถึงวันประกวดหนูน้อยยิ้มสวยแทนแทน เด็กๆทุกคนต่างอวดยิ้มของตัวเองอย่างเต็มที่ หนูนิด หนูหน่อย หนูไก่ และหนูแจ๋ว ยิ้มสวยมาก เพราะว่าทั้งสี่คนนี้เขาฝึกยิ้มทุกวัน แต่เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อหนูนิด ยิ้มออกมา ปรากฏว่า ฟันของหนูนิด มีแต่ฟันหลอเต็มปากเลย หนูหน่อย พอยิ้มออกมา ก็เห็นแต่ฟันผุเป็นจุดดำๆเต็มปากเลยค่ะ ส่วนหนูไก่เมื่อยิ้มออกมา เหงือกของหนูไก่ ก็บวมเต่งขึ้นมา ว้า น่ากลัวจังเลย และหนูแจ๋ว ยิ้มแฉ่งออกมา เป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ฟันของหนูแจ๋ว สีเหลืองเต็มปากเลย ซึ่งต่างจากหนูแก้ว ซึ่งขึ้นประกวดเป็นคนสุดท้าย หนูแก้วก็ยิ้มแฉ่งออกมาอย่างสวยงาม และที่สำคัญฟันของหนูแก้วก็ยังขาวสะอาดและก็แข็งแรงอีกด้วย เด็กๆคิดว่าหลังจากที่จบการประกวดนี้ เมื่อประกาศผลรางวัล ใครจะได้รับรางวัลเอ่ย แน่ ในที่สุดหนูแก้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศหนูน้อยยิ้มสวย ขอเสียงปรบมือให้กับหนูแก้วของเราหน่อยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมหนูแก้วเขาถึงได้รับรางวัลชนะเลิศครั้งนี้ เพราะว่าหนูแก้วเขาแปรงฟันเป็นประจำทุกวัน และที่สำคัญหนูแก้วเขาก็ดูแลรักษาฟันของตัวเอง โดยการกินอาหารที่มีประโยชน์ และไม่กินพวกขนมหวาน น้ำอัดลม ซึ่งเป็นอาหารที่จะคอยทำลายฟันของเรา เพราะว่าเจ้าแมงกินฟันมันจะชอบขนมหวานมากๆเลย เมื่อมันรู้ว่าในช่องปากของเรามีขนมหวานอยู่ เจ้าแมงกินฟันมันจะเข้าไปทุบฟันของเรา เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืม ปฏิบัติตามน้องแก้วนั่นก็คือ ให้แปรงฟันทุก วันและกินอาหารที่ มีประโยชน์เพื่อให้ช่องปากของเรา หอมสะอาดสดชื่นและที่สำคัญฟันของเราก็จะแข็ง แรง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานที่จบไปสนุกไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบนะคะคุณครูพลอยก็จะหานิทานสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้เด็กๆฟังบ่อยๆค่ะ แต่เด็กๆอย่าลืมนำแนวคิดดีๆที่ได้จากนิทาน ไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูพลอยก็ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังนิทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด็กๆอย่าลืมติดตามชมคลิปของคุณครูพลอยด้วยนะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย